สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจอยมีเทคนิคดีๆค่ะในการแขวนผ้าม่านตาไก่ให้ออกมาสวยๆนะคะว่าจริงๆแล้วเราควรจะแขวนกันแบบไหนถึงจะถูกต้องและออกมาสวยงามได้ด้วยตัวเองเลยนะคะจอยแขวนผ้าม่านสองผืนให้ดูเปรียบเทียบกันนะคะจะเห็นได้เลยว่าทางด้านซ้ายกับด้านขวามันดูแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจริงๆแล้วเราควรจะแขวนแบบซ้ายหรือแบบขวากันดีค่ะมาดูที่แบบซ้ายกันก่อนนะคะแบบนี้หลายๆท่านอาจจะกำลังแขวนผ้าม่านแบบนี้กันอยู่ที่บ้านนะคะ จะเห็นได้เลยว่าปลายผ้าม่านทั้งซ้ายและขวานะคะมันหงายออกมาข้างนอกแบบนี้นะคะซึ่งจริงๆแล้วเป็นหลักที่ไม่ถูกต้องนะคะแล้วก็ขอบของตัวสุดท้ายตัวนี้ในห่วงตะไก่นี่นะคะไม่ควรจะแขวนเอามาไว้ในรางแบบนี้นะคะมันจะไม่ล็อกผ้าม่านค่ะเวลาลูดเปิดปิดมันก็จะลูดมาอย่างนี้ทั้งผืนเลยนะคะดังนั้นตัวด้านข้างแสงแดดก็จะเข้าได้เพราะเราไม่ได้ล็อกเอาไว้นะคะแบบนี้เป็นหลักที่ไม่ถูกต้องและไม่สวยงามนะคะด้านขวาก็เหมือนกันเห็นไหมคะหงายออกมาข้างนอกแบบนี้เลยออกมาไม่สวยค่ะเวลามองระยะไกลๆจะเห็นได้เลยนะคะว่าผ้าม่านนะคะตัวขอบมันหงายออกมาเลยไม่มีความสวยงามมาดูด้านขวานะคะอันนี้เปรียบเทียบให้ดูกันชัดๆเลย ด้านขวาจะออกมาสวยงามเลยนะคะซึ่งหลักที่ถูกต้องก็คือขอบของปลายผ้าม่านนี่นะคะจะต้องงุ้มหาเข้ากำแพงแบบนี้ค่ะ จะออกมาสวยเลยนะคะแล้วก็ตัวห่วงสุดท้ายของตัวตะไก่นะคะตัวนี้ ควรจะล็อกเข้ามาอยู่ในขารางนะคะค่อมขาแบบนี้เวลาลูดเปิดปิดผ้าม่านค่ะมันจะไม่ไหลออกมาตามทั้งหมดมันจะถูกล็อกด้วยตัวขาตัวนี้นะคะดังนั้นตัวขอบด้านข้างก็จะปิดรางแล้วก็จะคลุมแดดได้ค่ะไม่มีแดดลอดเข้ามานะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่ลูกค้าหลายๆท่านอาจจะไม่ทราบ ตัวจำนวนของห่วงตาไก่นะคะต่อ1ผืนควรจะเป็นเลขคู่นะคะ พอมันเป็นเลขคู่ปุ๊บ ปลายของผ้าม่านทั้งซ้ายทั้งขวาจะงุ้มเข้าหากำแพงแบบนี้ค่ะอย่างผืนนี้มี8ตัวก็จะงุ้มเข้าแบบนี้นะคะพอถ้าเป็นเลขคี่ปุ๊บ ด้านหนึ่งจะงุ้มเข้าไปกำแพงแบบนี้แต่อีกด้านหนึ่งมันจะหงายออกมาค่ะ หลักการง่ายๆจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะว่าออกมาจริงๆแล้วแขวนเองด้วยง่ายๆได้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับผ้าม่านนะคะ หรืออยากจะมาชมเนื้อผ้าก็มาดูที่ร้านกันได้นะคะ ตั้งอยู่ที่ห้างซีคอนศรีนครินทร์ค่ะ ย้ายขึ้นมาอยู่ที่ชั้น 2 ในโซนซีซั่นหลังห้างทองฮั่วเซ่งเฮงนะคะ หรือจะโทรมาสอบถามรายละเอียดต่างๆได้ที่เบอร์ 087 005 9845 ค่ะ เทคนิคดีๆในวันนี้นะคะ ถ้าชอบกันอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ให้จอยกันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจกด Subscribe ติดตามกันด้วยค่ะ วันนี้จอยลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ